สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่าแนะนำให้ชมกับรถกระบะมือสองนะคะ คันนี้ เล่มอยู่ไฟแนนซ์นะคะทุกท่าน เป็นรถมือเดียวค่ะ มือเดียวป้ายแดงตามสภาพนะคะ เล่มอยู่ไฟแนนซ์ภาษีขาดเกินค่ะ ต้องแจ้งจดใหม่นะคะ ใครรับไหวก็จัดกันไปค่ะทุกท่าน ใครไม่ไหวก็มาชมคลิปต่อๆไปอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ รถเจอ Toyota Vigo ปี ศูนย์เจ็ด ค่ะ เครื่อง สามพัน เกียร์ธรรมดา เลขไมล์ สี่แสนค่ะ แอร์เพิ่งทำใหม่ บอดี้ไม่มีชนนะคะ งานเก็บสี เบาะ และภาษีต้อง จดใหม่ค่ะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท รถอยู่นนทบุรี ต้องการคุย ต้องการต่อรอง ต้องการเจรจาอย่างไร ทักหาผู้ขายตามชื่อ เฟซบุ๊ก ใต้คลิปนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ